สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแอมกลับมาทำคลิปวิดีโอนะคะถูกและดีนะจ๊ะแต่คลิปนี้นะจ๊ะนี่เลยจ้ะเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะคะคือของถูกและดีในเซเว่นนะจ๊ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแอมได้ไปซื้อนี่เลยจ้ะสมุนไพรขัดผิวนะคะประทุมมาศนะแล้วก็เดินอยู่ในเซเว่นแล้วทีนี้เนี่ยคือแบบก็เดินวนไปวนมาก็ได้ของหลายอย่างอยู่เหมือนกันก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่ทำแบบคลิปวิดีโอถูกและดีในเซเว่นเพราะแบบซื้อของในเซเว่นบ่อยมากนะคะก็เลยได้โพสต์รูปใน เพจใน Facebook นะคะสรุปว่ามี แปดร้อยสามสิบสาม ไลค์อะแล้วก็ หกสิบหกคอมเมนต์ว่าแบบอยากดูคลิปวิดีโอถูกและดีในเซเว่นนะจ๊ะวันนี้ก็เลยจัดเลยจ้ามาเริ่มที่ตัวแรกนะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้าสมุนไพรขัดหน้าของประทุมมาศนั่นเองนะคะซึ่งเป็นของที่แอมใช้มาตั้งแต่มัธยมนะคะแอมจะไม่ขัดทุกวันแอมจะขัดประมาณอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งนะคะบางครั้งก็อาทิตย์ละครั้งถ้าขี้เกียจนะคือจะใช้ผสมน้ำนะคะแล้วก็ขัดไปบริเวณทั่วใบหน้านะคะจะเน้นบริเวณจมูกนะคะแล้วก็คางนะคะซึ่งจะเป็นบริเวณที่มีสิวเซียนใช่ไหมคือแอมก็จะเน้นช่วงนั้นและแอมใช้ผสมน้ำแล้วก็ขัดบางครั้งก็ผสมน้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะแล้วก็ขัดหน้านั่นเองนะคะก็เป็นของที่แอมใช้บ่อยนะคะซึ่งราคาเนี่ยยี่สิบห้าบาทนะคะราคาถูกแล้วก็ใช้ดีมากๆนะจ๊ะตัวที่สองนะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้าบาชี day cream นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นไปแล้วนะคะในคลิปวิดีโอสาดยังไงก็ไม่หลุดนะคะช่วงสงกรานต์แอมใช้เป็น base นะคะเนื่องจากมีคุณสมบัติช่วยกันน้ำกันเหงื่อนะคะแล้วก็มี whitening complex นะคะถึงสามชนิดด้วยกันนะคะก็ช่วยให้หน้าเด้งตลอดวันนะช่วงที่แอมไปฮ่องกงเนี่ยปกติเวลาแอมไปต่างประเทศเนี่ยแอมจะพกรองพื้นตัวนี้นะคะนั่นก็คือ Chanel นั่นเองนะแต่ Chanel เนี่ยตอนเย็นอาจจะต้องเติมแป้งระหว่างวันแล้วก็มีซับนะคะแต่ว่าแอมใช้ตัวนี้นะคะกับแป้ง Laura Mercier สรุปว่าวันทั้งวันนะคะไม่ต้องเติมแป้งอะไรทั้งสิ้นแล้วก็หน้าเด้งทั้งวันนะแอมก็เลยคิดว่าเออน่าจะเอามาพูดถึงหน่อยเพราะว่าเป็นของที่ราคาไม่แพงใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะขนาดสามกรัมนะแต่ขนาดที่แอมใช้เป็นแปดกรัมนะคะแอมซื้อมาจากร้าน Eve and Boy นะคะที่สยามนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งนะที่แอมใช้เป็น base และรู้สึกว่าเออหน้ามันไม่ drop แล้วก็หน้ามันเด้งทั้งวันนะแอมก็ชอบนะจ๊ะต่อมานะคะตัวที่สามนะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้าบิเฟต้านั่นเองนะคะหรือโลชั่นเช็ดเครื่องสำอางนะคะซึ่งเป็นของที่แอมใช้อยู่ประจำนะที่ห้องแอมก็จะมีเป็นขวดใหญ่ด้วยนะคะแต่อันนี้ก็สะดวกในการพกพานะคะราคาเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะคะจะเป็น oil free นะคะไม่ผสมน้ำหอมนะคะแล้วก็เขาบอกว่าช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะเนื่องจากมีสารสกัดจากชาเขียวนะคะก็เป็นตัวหนึ่งนะที่แอมใช้และแอมชอบนะคะจริงๆเนี่ยแอมมีโลชั่นเช็ดหน้าเนี่ยหลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นของที่ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็ใช้ดีด้วยนะจ๊ะต่อมานะคะตัวที่สี่นะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้าเจลล้างหน้านะคะของ Clean and Clear นั่นเองนะคะเคยพูดไปแล้วนะคะในของที่จะซื้อใช้ซ้ำๆนะคะของถูกและดีนะคะแล้วก็ skincare ที่แอมใช้นะคะซึ่งเป็นของที่แอมใช้จริงนะคะที่ห้องจะเป็นขวดใหญ่นะก็จะก็จะหมดอยู่แล้วนะจ๊ะก็ซื้ออันนี้มานะคะก็เหมาะสำหรับการพกพานะคะหรือว่าเวลาที่ลืมไปไหนมาไหนเนี่ยก็ซื้อในเซเว่นได้นะคะเพราะว่าราคามันไม่แพงเนาะสี่สิบแปดบาทนะคะแอมใช้มาตั้งแต่มัธยมแล้วนะคะแล้วก็ เป็นของที่แอมใช้อยู่ประจำนะคะ ถ้าวันไหนที่แต่งหน้าน้อยๆนะคะ แต่งหน้าไม่เยอะเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ก็จบเลยนะคะ ก็ชอบนะจ๊ะ ยิงยาวมาที่ตัวที่ห้านะคะ นั่นก็คือนี่เลยจ้า น้ำเกลือเช็ดแผลนั่นเองนะคะ เป็นของ Clean and Care นะคะ จะมีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะหลังจากที่แอมล้างหน้าอะไรเสร็จเนี่ยแอมก็จะใช้น้ำเกลือเช็ดแผลนะคะ เช็ดหน้าก่อนนะคะ เนื่องจากน้ำเกลือตัวนี้เนี่ยจะมีความสะอาดมากกว่าน้ำปกติที่เราใช้ล้างหน้าทั่วไปนะคะ ซึ่งจะหลังจากที่เราเปิดขวดแล้วเนี่ยจะใช้ได้ สามสิบ วันนะคะ แอมก็จะใช้เช็ดหน้าก่อนที่จะลงครีมต่างๆนะคะ ซึ่งแอมใช้มานานแล้วนะก็เป็นของที่แอมใช้ประจำนะต่อมานะคะตัวที่หกนะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้า Smooth E นั่นเองนะคะ ขายอยู่ในเซเว่นหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ ใช้เวลากลางคืนนะคะ เนื่องจากถ้าใช้กลางวันเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้ผิวมันบ้างนะคะ เป็นของที่แอมใช้จริงๆนะ คือเป็น natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็ไม่เป็นอันตรายต่อผิวเนาะสำหรับใครที่ไปแพ้สเตียรอยด์มานะคะ หรือว่าผิวเป็นสิวอะไรอย่างนี้นะคะแอมก็แนะนำตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดหรืออะไรนะคะ สามารถเข้าไปดูในลิงก์เดี๋ยวแอมจะลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เป็นเกี่ยวกับ skincare routine ที่แอมใช้นะคะ แล้วก็หน้าไม่เป็นสิวก็มีตัวนี้อยู่ด้วยนะจ๊ะ ตัวที่เจ็ดนะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้ากวนอิมนะคะ ราคา สิบสี่ บาทนะคะใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เคยพูดไปแล้วนะคะในของถูกและดีนะคะ ซึ่งแม่แอมเนี่ยใช้มานานมากๆแล้วนะคะ อันนี้คืออันที่แอมใช้จริงๆนะ แอมจะใช้ทารักแร้ก่อนนอนนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆท่านถามมาว่าทำยังไงทำไมรักแร้ขาวใช้โรลออนอะไรนู่นนี่นั่น จริงๆอะใช้กวนอิมนะ เดี๋ยวจะให้ดูเลย อันนี้คือรักแร้ที่ยังไม่ได้ทาโรลออนไม่ได้ทาอะไรนะคะ สังเกตได้ว่ารักแร้นะคะขาวกว่าหน้าแอมนะคะ สังเกตได้เลย <laughs> คือแบบใช้แล้วมันขาวจริงๆนะคะ และแอมก็ใช้มานานมากๆแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบมีกลิ่นตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้แค่เวลากลางคืนก็พอนะคะ ตอนกลางวันเราก็ใช้โรลออนปกติก็ได้นะจ๊ะ ก็เป็นก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนแอมหรือเปล่า แต่คือแอมมาใช้โรลออนแล้วแบบรักแร้ดำไง แอมก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดเลยนะจ๊ะ ต่อมานะคะตัวที่แปดนะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้าโยโกะนั่นเองนะคะ เป็นเกลือขัดผิวนะ ตัวนี้แอมใช้มานานมากๆแล้วนะคะ แล้วเคยพูดไปแล้วนะคะใน skincare routine ที่แอมใช้นะคะ ซึ่งจะมี whitening ผสมอยู่นะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกลื่นนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันหลังนะแอมจะทำไอ้นี่ดีกว่าวิดีโอเกี่ยวกับขัดผิวบ้างเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แอมใช้อยู่ประจำนะจ๊ะ เป็น เกลือขัดผิวที่ดีนะ ดีแล้วก็กลิ่นแบบนมๆอ่ะ คือแบบใช้แล้วรู้สึกแบบ relax เออ คือชอบมากเลยนะจ๊ะ ต่อมานะคะตัวที่เก้านะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้าแกบบี้นะคะ กระดาษซับหน้ามันนั่นเองนะคะ มี สามสิบห้า แผ่นราคา หกสิบสอง บาทนะคะ จริงๆ แอมใช้มาหลายๆแบรนด์มาก แต่บางครั้งเนี่ยเคยเป็นไหมที่แบบใช้กระดาษซับหน้ามันแล้วแบบแป้งมันติดมากับกระดาษซับหน้ามันอ่ะ เป็นแบบนั้น วันนั้นไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อ คือกระดาษซับหน้ามันที่ใช้เนี่ยหมดแล้วหน้าแบบมันมันมาก ก็เลยแบบเข้าเซเว่นแล้วก็หยิบหยิบอันนี้เลย แล้วสรุปว่าเฮ้ยพอใช้แล้วแบบ กระดาษซับหน้ามันกับแป้งมันไม่ติดออกมา แล้วคือแบบมันดีอะ แล้วเขาบอกว่าซับความมันมากกว่ากระดาษซับหน้ามันทั่วไปถึงสามเท่า ซึ่งแบบพอซับหน้ามันออกมาใช่ปะคือหน้าแล้วแบบออกมาดีมากอะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเอามาพูดหน่อยแหละเพราะว่ามันใช้แล้วมันดีจริงๆและแอมก็ชอบเนาะก็ถ้าหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงจะซื้อใช้ซ้ำๆด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดที่แอมไปฮ่องกงมานะคะฮ่องกงเนี่ยจะราคาถูกกว่าไทยนะแต่สำหรับเพื่อนๆเนาะก็หาใน เซเว่นอีเลฟเว่นนี่แหละง่ายสุดนะเป็นตัวหนึ่งที่แอมแนะนำนะคะและแอมก็เนี่ยคือกระดาษซับหน้ามันตัวนี้คือแอมพกอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลานะคะเป็นของที่แอมใช้อยู่นะจ๊ะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะตัวที่สิบนั่นเองนะคะก็ไม่เกี่ยวกับ skincare บนใบหน้าไม่เกี่ยวกับขัดผิวขัดตัวนะคะแต่นี่ค่ะเป็นน้ำหอมนะคะของ Essence นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นลูกกลิ้งโรลออนนะคะราคายี่สิบเก้าบาทนะคะแอมเอามารวมในอันเนี้ยเพราะว่าแอมมาเป็นคนที่ขี้ลืมแล้วเวลาที่แบบรีบๆลนๆหรืออะไรเนี่ยคือจะลืมฉีดน้ำหอมคือเป็นบ่อยมากแล้วอันเนี้ยยี่สิบเก้าบาทแล้วคือซื้อในเซเว่นจะบอกว่ากลิ่นหอมติดทนนานมากนะคะจะเป็นลักษณะลูกกลิ้งแบบนี้นะคะเดี๋ยวแอมจะเกิดให้ดูนะ แอมว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะเคยลองแล้วล่ะกลิ่นเนี้ยเพราะว่ามันหอมนะแล้วก็แบบติดทนนานมากๆนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นลูกกลิ้งแบบนี้ก็จะ แต้มไปนะคะบริเวณข้อมือนะคะแล้วก็บริเวณหลังหูนะ แต่แอมจะทำไม่เหมือนคนอื่นแอมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันนะคือแอมอาจจะชอบทาบริเวณข้างหลังแบบเนี้ย จะชอบทาเพราะว่ากลิ่นมันจะแบบหอมไปถึงข้างหลังก็นั่นแหละค่ะเป็นน้ำหอมนะที่แอมแนะนำนะคะเพราะว่ากลิ่นมันอยู่ติดทนนานจริงๆนะคะแล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะคะก็เหมาะสำหรับน้องๆที่เป็นนักศึกษานะคะหรือว่านักเรียนนั่นเองนะคะที่ไม่อยากขอเงินคุณพ่อคุณแม่ซื้อน้ำหอมคนละสองสามพันนะตัวนี้ก็แนะนำนะคะเพราะหอมจริงๆนะจ๊ะโอเคค่ะก็เป็นของสิบอย่างนะคะที่ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็ดีด้วยนะคะที่หาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะจ๊ะถ้าเพื่อนอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยจ้า โอเคตอนนี้นะคะแอมมีแฟนเพจใน Facebook แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นั่นเองนะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยนะคะเพราะว่าอัปเดตข้อมูลดีๆกันตลอดเลยนะจ๊ะโอเควันนี้ก็หมดไปแล้วนะจ๊ะของสิบอย่างเนาะแล้วเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย